ไอ้สมองทึบเอ้ย เวลาแบบนี้ยังจะไปคิดเรื่องพันนั้นได้อีก แกนี่มันวิปริตยิ่งกว่าจะกรบสารอีกนะ ช่างกล้า เจ้าเองก็แอบดูเหมือนกันไม่ใช่หรือไง อะไรนะ ก็มีเหตุผลแฮะ สงสัยจิตวิญญาณความเป็นก๊อบลินของฉัน คงยังไม่ลึกซึ้งพอ ทำไมถึงนึกไม่ถึงว่าทุกสรรพสิ่งล้วนผสมพันธุ์ได้นะ เทพมารดาแพะดำเป็นถึงหนึ่งในเจ็ดเทพอสูรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะ ถ้าสามารถให้กำเนิดชีวิตใหม่ขึ้นมาได้จริงๆแล้วก็ งั้นฉันก็ต้องเป็นสามีของเทพมารดาแพะดำแล้วสิ แถมยังเป็นสามีแบบถูกกฎหมายซะด้วย <laughs> ถ้าคิดจะลงมือทำแล้วก็ต้องไปให้สุด หนทางที่ไม่มีใครเคยจินตนาการถึง ฉันนี่แหละจะเป็นคนบุกเบิกมันเอง เข้ามาเลย เอ๊ะ นายท่านล่ะ เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย แกช่วยอยู่เงียบๆหน่อยจะได้ไหม นายท่านรำคาญแกจะแย่แล้วเนี่ย ค่ายที่ตั้งทัพจักรวรรดิราชสีห์ ฐานสอดแนมล่ะ ทำไมป่านนี้ถึงยังไม่กลับมาอีก ไอ้พวกกอบลินสารเลวนั่น หรือว่าจะฆ่ากระทั่งทูตประกาศศึกไปแล้วด้วย ฝ่าบาทโปรดระงับโทสะ เดิมทีพวกกอบลินก็มีนิสัยต่ำช้าอยู่แล้ว ทูลฝ่าบาท ฝ่าบาท กองทัพใหญ่ของกอบลินมาถึงแล้วพะยะค่ะ ในที่สุดก็มาจนได้ ไป ตามข้าไปชิงตัวอลิสกลับมา สสสวรรค์ ขนาดกองทัพมหึมาปานนี้ เกรงว่ามีมากกว่าหนึ่งแสนแถมยังมีสัตว์อสูรมากมายขนาดนี้อีก จะจะเป็นไปได้ยังไงกัน อย่าไปกลัวมัน พวกเรามีทหารเกราะหนักตั้งหนึ่งแสนนาย ต่อให้มีกอบลินสองแสนตัวก็สามารถกวาดล้างได้สบาย ฝ่าบาทแล้วสัตว์ประหลาดสีดำทะมึนสองตัวที่มองและชวนขนลุกนั่นละพะยะค่ะ นั่นคือสิ่งมีชีวิตนอกรีตไข่ของแพะดำ ในคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ได้บันทึกเอาไว้ว่าพวกมันกลืนกินจิตใจของผู้ที่จ้องมองถ่ายทอดคำสั่งไปยังทหารทุกคนพยายามอย่าไปมองมันเด็ดขาด ทุกๆช่วงระยะเวลาหนึ่งเทพมารดาแพะดำจะให้กำเนิดไข่ออกมาจากร่างกาย แต่ไม่คิดเลยว่าจะมาปรากฏตัวอยู่ที่นี่ แล้วองค์สังฆราชล่ะ ท่านประจำการคุมทัพอยู่แนวหลัง ข้าจึงอาสานำทัพทะลวงฟันมาก่อน นอกจากนี้องค์สังฆราชยังสั่งให้ข้านำสิ่งนี้มาด้วย ดาบยาวกางเขนศักดิ์สิทธิ์ ตัวดาบกับด้ามดาบที่แต่เดิมแยกจากกัน บัดนี้ได้กลับมาหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวอีกครั้งแล้ว ข้าคิดว่ามันถึงเวลาที่จะกลับคืนสู่มือเจ้าของเดิมแล้วล่ะ เจ้านั่นงั้นเหรอ เป็นแค่กอบลินชั้นต่ำจริงๆด้วย ถูกต้อง ไอ้เดรัจฉานนั่นแหละ ที่มันบังอาจลบหลู่เกียรติของท่านอลิส อลิส อลิส ข้ามารับเจ้ากลับบ้านแล้ว รีบมานี่เร็ว ใช่แล้วขอรับท่านหญิงอลิส ยังจำกระหม่อมได้ไหมขอรับ เมื่อก่อนเราเคยฝึกด้วยกันทุกวัน กระหม่อมยังถูกท่านอัดจนล้ม ไปกองกับพื้นเป็นประจำเลยนะ ขอเพียงเจ้าเปลี่ยนใจแล้วกลับมา เรื่องที่สังหารประชาชน เรายินดีที่จะอภัยโทษ ไม่เอาความในอดีตอีก หุบปากไปเลย อย่ามาเอ่ยถึงคนพวกนั้นให้ข้าได้ยินอีก ข้าจะเดินหน้าฆ่าล้างโคตรไอ้พวกปีศาจน่ารังเกียจพวกนั้นต่อไป ข้าจะไม่มีวันกลับไปอีกแล้ว พระเจ้าชาวที่สอง